ขณะที่นายกรัฐมนตรีของมาเลเซียอันวาร์ อิบราฮิมช่วงนี้เดินทางเยือนฟิลิปปินส์นะคะเพื่อกระชับความสัมพันธ์และก็กลายเป็นเวทีที่ไประบุเรื่องเมียนมานะคะระบุว่าวิกฤตของเมียนมาไม่ใช่เรื่องภายในของเมียนมาเท่านั้นแต่เป็นเรื่องที่กระทบทั้งภูมิภาคและต้องร่วมกันหาทางออกค่ะ
Would certainly suggest with his experience and wisdom to explore new areas, how the Myanmar junta can be persuaded to work and collaborate as a team within ASEAN and resolve the outstanding issues which cannot be considered as purely internal because it's affecting the security and welfare of the region.
ผู้นำมาเลเซียระบุว่าเรื่องเมียนมากระทบต่อทั้งระดับภูมิภาค โดยเฉพาะเรื่องความ
Which cannot be considered as purely internal
มั่นคงและชีวิตความเป็นอยู่ของ ผู้คน
because it's affecting
ที่สำคัญไม่ใช่เรื่องภายในของเมียนมา
the security.
อันวากล่าวในโอกาสไปเยือนฟิลิปปินส์ที่ได้พบหารือกับประธานาธิบดีเฟอร์ดินานด์ มาโกส จูเนียร์ โดยระบุว่าหลังจากการพูดคุยกับผู้นำฟิลิปปินส์เห็นตรงกันว่าฉันทามติ 5 ข้อของอาเซียนจะต้องได้รับการนำไปปฏิบัติอย่างจริงจัง เรื่องเมียนมากลายเป็นโจทย์ร่วมกันของอาเซียนนับตั้งแต่เกิดรัฐประหารเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ปี 2564 นะคะ จนถึงวันนี้เมียนมายังเต็มไปด้วยความวุ่นวายทางสังคมการเมืองและเศรษฐกิจ กลุ่มเคลื่อนไหวด้านสิทธิมนุษยชนและสหประชาชาติกล่าวหาว่ากองทัพเมียนมาก่อหายนะโดยการปราบปรามประชาชนที่ต่อต้านกองทัพโดยใช้ข้ออ้างว่าประชาชนเป็นผู้ก่อการร้ายที่ต้องการทำลายประเทศ ผู้นำอาเซียนประชุมกันเมื่อ 24 เมษายน ปี 2564 เห็นพ้องกันเรื่องฉันทามติ 5 ข้อ ซึ่งวันนั้นพลเอกอาวุโสมินอองไลน์ผู้นำการทำรัฐประหารไปร่วมประชุมด้วย แต่จนถึงวันนี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้าเรื่องฉันทามติ 5 ข้อจากเมียนมาค่ะ สมาชิก 10 ประเทศของอาเซียนก็เลยยกระดับ ต่อเมียนมานะคะด้วยการสั่งห้ามนายพลของกองทัพเมียนมาเข้าร่วมการประชุมในระดับสูงของอาเซียน
Wisdom to explore new areas, how
โดยที่ผ่านมามาเลเซียเป็นหนึ่งในประเทศที่แสดงท่าที
the Myanmar junta can be persuaded
วิจารณ์ทหารเมียนมาอย่างชัดเจน
to work and collaborate as
และเรียกร้องว่าต้องมีมาตรการที่ชัดเจนมากกว่านี้
a team within.
ขณะที่ทหารเมียนมาแสดงออกว่าไม่พอใจที่อาเซียนละเมิดหลักการไม่แทรกแซงกิจการภายในของประเทศสมาชิกค่ะ